ตัวไหนครับ
ครับผมอรรถชัย ปานนิวัติครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณ10-15 วันได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
ค่ายมวยปานิวัติครับ
อยู่ที่จังหวัด
อยู่กรุงเทพนะครับ
อยู่ที่กรุงเทพนี่เหรอค่ายอยู่ตรงไหนครับ
อยู่วงเวียนใหญ่
อ๋อแถววงเวียนใหญ่และอยู่นั่นตอนนี้มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเราบ้างอ่ะ
มีครู
แล้วก็เบิกนักมวยในค่ายเช่นกัน
ใช่ครับ
ใช่ไหมตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ25ย่าง 26ครับ
สูง เท่าไหร่ครับ
สูง167ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ประมาณ56 57
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องครับ
วันนี้เราต้องมาเจอเพชรทุ่งนานะ คงยังไม่เคยต่อยกันแน่นอน ครั้งแรกเลยแล้วเราได้ดูไหมเขามวยแบบไหนสไตล์ไหนศึกษายัง
ดูครับ
เขามวยสไตล์อะไรอ่ะ
น่าจะมวยหมัดครับ
วันนี้มาเจอเขาเราวางเกมวางแผนไงดี
ก็รอดูบนเวทีครับ
ก็เหมือนต่อยตามสไตล์เราไปเนาะเดี๋ยวมีอะไรแก้ไขวุฒิเขาบนเวทีเอาล่าสุดเราต่อยที่ไหนมาครับ
ต่อยภูธรครับ
ต่อยภูธรมาเป็นไงบ้าง
แพ้คะแนนครับ
แพ้คะแนนวันนี้มาในรังสิตนะเคยมาต่อยรังสิตไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยเหรอ
ครั้งแรก
แล้ววันนี้คิดว่ามาเอาชนะกับค่ายได้ไหม
ก็รอดู
เหมือนแจ้งเกิดด้วยนะวันนี้ต่อยเวท100
123
ถ้าเกิดเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะพอดีครับ
มาพอดีนะร่างกายเป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ประมาณ60-70ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
55 56
ไม่ประมาณกิโลโล2 โล 3 โลเงี้ยคุมกี่กิโลได้
2 โลครับ
2 โลได้ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วของเรา
ก็ประมาณ20ครับ
คนจังหวัด
สกลนครครับ
เด็กสกลเอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเชียร์อรรถชัย ปานนิวัติด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะขอให้โชคดีขอบคุณครับ